กลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตสะเทือนวงการละครไทยอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของละครดังอย่างเรื่องแม่หยัวนะครับที่ออกอากาศทางช่องวัน 31 ที่ได้มีการนำแมวจริงมาเข้าฉากโดนวางยานะครับจนเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว ถึงเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์นะครับจนถึงขั้นจะแบนละครเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่ต่อมาทางด้านของผู้กำกับเรื่องนี้นะครับอย่างคุณสันต์ ศรีแก้วหล่อจะออกมาเปิดเผยนะครับว่าสำหรับการถ่ายทำนั้นได้มีการวางยาสลบแมวจริงแต่ได้รับการดูแลจากเจ้าของแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอย่างดีในทุกๆขั้นตอน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะว่าหลายคนยังออกมาเรียกร้องให้ถอนละครเรื่องนี้ออกจากผังนะครับรวมถึงเรียกร้องให้ยุติการออกอากาศละครเรื่องนี้นะครับเพราะว่าสร้างความไม่สบายใจให้แก่ผู้ชมเป็นอย่างมากจนทางด้านของต้นสังกัดนะครับอย่างช่องวัน 31 ต้องออกมาแถลงชี้แจงถึงเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางนี้นะครับสำหรับคุณสันต์ ศรีแก้วหล่อนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับมากฝีมือนะครับที่สร้างผลงานมาแล้วมากมาย และเจ้าตัวนะครับก็ตั้งใจว่าจะให้ละครเรื่องนี้นะครับเป็นละครฟอร์มยักษ์แห่งปีของช่องวัน 31 นะครับแล้วก็เป็นละครระดับ masterpiece กันเลยทีเดียว โดยคุณสันนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับคู่บุญของบริษัท Exact นะครับจนมาถึงช่องวัน 31 เลยก็ว่าได้ แล้วก็มีผลงานที่การันตีฝีมือมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดขัตติยา หัวใจศิลา ชิงชัง คู่กรรม พิศวาสล่าเมีย 2018 วันทอง ใต้หล้า สงครามสมรส และแม่หยัวเป็นต้นนั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์